เคออสยูเยลกลับชาติมาเกิดและเคออส ดับเบิลยูเชียนกำลังปกป้องการเกิดใหม่ของเธอหลังจากที่เจียงเฉินเทศนาเขาพักอยู่ที่ภูเขาปูโจเป็นการชั่วคราว คำเทศนาของเขาในครั้งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้มีอำนาจมากมายในเอนเลส หลังจากเทศนาครั้งนี้จักรพรรดิวูก็ทุบกระจกและมาถึงขอบเขตที่สิบหกของศิลปะการต่อสู้ จากนั้นจึงเข้าสู่อาณาจักรแห่งปรมาจารย์ ตอนนี้เขาอยู่ในอาณาจักรเดียวกับเจียงเฉินในศิลปะการต่อสู้ แต่อาณาจักรของเขาเองนั้นสูงกว่าเจียงเฉินเนื่องจากเจียงเฉินยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งการครอบครอง ทันทีหลังจากนั้น Zhang Taichu ก็ก้าวเข้าสู่ Domination Realm ในดินแดนที่ไม่มีที่สิ้นสุดผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งหลายคนของอาณาจักรที่มีอำนาจเหนือได้ถูกเพิ่มเข้ามาอีกครั้ง ความแข็งแกร่งไม่มีที่สิ้นสุดเป็นของระนาบกลางแล้วและไม่ใช่ของระนาบล่างอีกต่อไป โดยทั่วไปแล้วระนาบล่างจะไม่มี Dominator ด้วยซ้ำแม้ว่าจะมีชายที่แข็งแกร่งพร้อม Dominator เขาก็ต้องรวบรวมทรัพยากรของระนาบทั้งหมดเพื่อรวมชายที่แข็งแกร่งกับ Dominator หลังจากที่เจียงเชนเทศนาบทเทศนาเขาก็ใช้เวลาหลายปีที่ราบรื่นและเงียบสงบอีกครั้งในเอนเลสปีที่สงบสุขเหล่านี้ยังไม่ถูกทำลายจนกระทั่งหลายยุคต่อมากว่าพันยุคผ่านไปตั้งแต่เจียงเฉินเทศนา หลังจากผ่านไปกว่าพันยุคนอกระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดเรือรบบินขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่นี่และมีสิ่งมีชีวิตหลายร้อยตัวบนเรือรบบินได้มีเครื่องบินอยู่ข้างหน้า ไปดูกันเถอะบนเรือรบที่บินอยู่ชายรูปงามในชุดคลุมสีขาวมองดูเครื่องบินที่ไม่มีที่สิ้นสุดข้างหน้าเรือรบเหาะรุดหน้าอย่างรวดเร็วและไม่นานก็ผ่านแนวกั้นของเครื่องบินปรากฏในโลกมืดของเครื่องบินที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในช่วงเวลาที่เรือรบบินจากเครื่องบินลำอื่นปรากฏขึ้นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังหลายคนในเครื่องบินที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็สัมผัสได้บาโวเมาเทนยอดเขาแห่งหนึ่ง เจียงเชนมองไปที่โลกมืดที่เชื่อมต่อกับระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดขมวดคิ้วทางจู่ๆที่อยู่ข้างๆเขายืนขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ จับมือเขาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เธอถามเธอก็รู้สึกถึงออร่าที่ผิดปกติและคิ้วของเธอก็ขมวดแน่นและพูดว่าสิ่งมีชีวิตจากเครื่องบินลำอื่นมาถึงแล้วระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ เจียงเฉินพูดเรายังไม่ทราบที่มาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่บุกเข้าไปในระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาดูกันว่าพวกเขาต้องการทำอะไรในระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ใช่คังชูชูพยักหน้า ไม่มีที่สิ้นสุดโดเมนที่แน่นอนเคออส ดับเบิลยูเชียนพิงต้นไม้ใหญ่และใต้ต้นไม้ใหญ่มีปีศาจจิ้งจอกที่แปลงร่างเป็นมนุษย์อยู่เสมอเธอคือเคออสโยโย่กลับชาติมาเกิดเช่นเดียวกับเคออสโยโย่ ในขณะนี้เคออส ดับเบิลยูเชียนยังสัมผัสได้ว่าชายที่แข็งแกร่งคนอื่นๆบุกเข้าไปในระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากที่เขาผงะเล็กน้อยเขาก็ไม่ได้สนใจมันมากนัก เพราะตอนนี้มีคนที่แข็งแกร่งอย่างเมคาอยู่ไม่รู้จบและไม่ใช่ตาของเขาที่จะเป็นผู้นำในสิ่งเหล่านี้ในเมืองตูเทียนจง มีคนที่แข็งแกร่งบุกเข้าไปในระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่จักรพรรดิหวูก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ในเวลาเดียวกันซิงกันแพนกู Zhang Taichu และชายที่แข็งแกร่งคนอื่นๆต่างก็รู้สึกว่าชายที่แข็งแกร่งได้บุกเข้าไปในระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามเจียงเฉินไม่ได้ดำเนินการใดๆและพวกเขาไม่ได้ทำอะไรพลีพลามกลับกันพวกเขาซ่อนรัศมีของตัวเองทีละคนทีละคนโดยตั้งใจที่จะซ่อนตัวในความมืดเพื่อดูว่าที่มาของผู้มาเยือนจากต่างดาวกลุ่มนี้คืออะไร ในโลกมืดเรือรบที่บินได้เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และในไม่ช้าก็ผ่านโลกมืดและปรากฏขึ้นในที่สิ้นสุดพี่ชายคนโตใบหน้านี้อ่อนแอไปหน่อยไม่แม้แต่ชายที่แข็งแกร่งที่ครองอาณาจักรหญิงงามกล่าว ผู้หญิงคนนี้สวมชุดสีขาวมีรูปร่างที่เพรียวมากทันทีที่เธอเข้าไปใน Endless Plane เธอสัมผัสได้ถึง Endless Plane แต่เธอไม่รู้สึกถึงลมหายใจของผู้ที่แข็งแกร่งอยู่นี่แล้วเรามาดูกันก่อนชายผู้นำกล่าว เรือรบเหาะรุดหน้าอย่างรวดเร็วและในไม่ช้าก็ข้ามอาณาเขตมากมายในที่สุดมันก็ปรากฏตัวขึ้นในจักรวาลแต่รอง เพราะพวกเขาต่างสัมผัสได้ว่าจักรวาลของเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นแกนกลางของอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดและโชคดีที่ที่นี่แข็งแกร่งที่สุดหากมีคนที่แข็งแกร่งจริงๆในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็อยู่ในจักรวาลของเผ่าพันธุ์ อันมนุษย์เช่นกัน เรือรบบินได้ปรากฏขึ้นนอกศาลสวรรค์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์เรือรบบินลำนี้มีขนาดใหญ่มากและมีสิ่งมีชีวิตมากมายในสนามรบประมาณร้อยตัวใครเป็นผู้รับผิดชอบที่นี่ ในสนามรบบินชายคนหนึ่งยืนขึ้นและมองไปที่ประตูแนนเทียนตรงหน้าเขาในไม่ช้าเจียงจิวเตียนก็ปรากฏตัวขึ้น ถือง้าวทาสีฟางเชียนไว้ในมือเขาจ้องมองอย่างระแวดระวังไปที่เรือรบที่บินอยู่ซึ่งปรากฏอยู่ข้างหน้าเขาและพูดเสียงดังข้าคือหลอดแห่งสารสวรรค์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ชายผู้แข็งแกร่ง แต่เขาก็ยังทำได้ ไม่รู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาจากดาวเคราะห์ดวงอื่น เราเป็นสาวกของเดตี้อะคาเดมี่บนเครื่องบินกลางครั้งนี้เราได้รับคำสั่งจากเจ้านายของเราให้เดินทางไปรอบๆเครื่องบินต่างๆและส่งคำเชิญเพื่อเชิญอัจฉริยะที่ทรงพลังจากเครื่องบินทั้งหมดให้เข้าร่วมเดตี้ อะคาเดมี่ของเราผู้ชายกล่าว ว่าระนาบกลางเจียงจิ่วเทียนผงะเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาจากระนาบกลาง หลังจากที่เขาผงะเล็กน้อยเขาก็พูดว่าฉันขอโทษเราไม่ต้องการไปที่ระนาบกลางและเราไม่ต้องการเข้าร่วมฝ่ายใดๆได้โปรดกลับไปทุกคนหน้าด้านทำกบในบ่อรู้ว่าระนาบกลางอยู่ที่ไหนและสถาบันเทพอยู่ที่ไหน ฉันไม่สนว่าคุณจะอยู่ที่ไหนที่นี่ไม่ต้อนรับคุณออกไปซะ เจียงจิ่วเทียนไม่สนใจคนนอกเหล่านี้แม้ว่าพวกเขาจะมาจากระนาบกลางแล้วไงล่ะ น้องเล็กอย่าประมาทบุรุษผู้เป็นหัวหน้ายืนขึ้นและกล่าวว่าหน้าที่ของเราคือคัดเลือกผู้มีความสามารถสำหรับสถานศึกษาไม่ใช่หาเรื่องหรือสร้างปัญหาอัจฉริยะข้าคิดว่าเราควรออกไปเสียที ปู้โจซานเจียงเฉินเห็นฉากนี้ทางจู่ๆอดไม่ได้ที่จะถามเดตี้อะคาเดมี่อยู่ที่ไหนคุณเลือกสาวกเพื่อค้นหาระนาบอื่นได้อย่างไรเจียงเชนกล่าวอย่างเป็นกันเอง เดตี้อะคาเดมี่ยังเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากในระนาบกลางจากมุมมองของความแข็งแกร่งโดยรวมควรติดอันดับหนึ่งในสิบอันดับแรกและก่อนที่จะโจมตีเกาะชั่วร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่านาฟานเจ้าของเกาะจะถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าสิบอันดับแรกในระนาบกลางแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเบื่อการจัดอันดับผลลัพธ์รวมถึงระนาบกลางและแม้กระทั่งระนาบนับพัน มีคนที่แข็งแกร่งมากมายแต่โดยพื้นฐานแล้วผู้ที่แข็งแกร่งจำนวนมากไม่ปรากฏตัวและเดินไปรอบๆระนาบกลางดังนั้นพวกเขาจึงนับว่าหายไปด้วยความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมคุณสามารถ ไม่ได้อยู่ในระนาบกลางและแม้แต่เครื่องบินที่ทรงพลังบางลำก็สามารถทำลายเกาะปีศาจได้อย่างง่ายดาย ในชีวิตที่แล้วของเขาเจียงเชน ในฐานะปรมาจารย์สูงสุดของยอดเมฆสูงสุดของระนาบกลางมีความเคารพอย่างมากต่อระนาบกลางฉันยังคงรู้มากเกี่ยวกับเครื่องบินและเครื่องบินอื่นๆเทียนจินคอนเลจมหาอำนาจสูงสุดของเทียนซุนเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานขนาดนี้เกรทเทียนซุนนี้พังทลายหรือยังใจแอนเทียนซุนผู้ยิ่งใหญ่ ทางจู่ๆอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองเจียงเฉินนับตั้งแต่ Dominant Realm ปรากฏใน Endless Plain Dominant Realm ก็ไม่ใช่ตำนานอีกต่อไปและผู้ที่แข็งแกร่งหลายคนรู้ว่าเหนือ Dominant Realm มี Celestial Variable ที่ทรงพลังกว่า อย่างไรก็ตามทางจู่ๆไม่รู้ว่าเทียนซุนโดดเด่นอย่างไร ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรู้มีเพียงการกลับชาติมาเกิดที่แข็งแกร่งจากแบดไอแลนด์เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้แต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเอ็น เจียงเชนพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าเทียนซุนก็มีจุดแข็งและจุดอ่อนเช่นกันผู้ที่เข้าสู่อาณาจักรของเทียนซุนเป็นครั้งแรกเรียกว่าเซี่ยวเทียนซุน และหลังจากนั้นพวกเขาจะเรียกว่าบิ๊กเทียนซุนและเหนือ เทียนซุนที่ยิ่งใหญ่ที่นั่นก็เป็น ดับเบิลยู เทียนซุนเช่นกันอัญญประกาศคู่อย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู เทียนซุนไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมีเทียนซุนศักดิ์สิทธิ์เหนือ ดับเบิลยู เทียนซุนเทียนซุนศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดเทียนซุน ศักดิ์สิทธิ์สามารถดูถูกเครื่องบินนับพันและทำให้ผู้ที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนต้องก้มหัวและก้มศีรษะลง เมื่อได้ยินเช่นนี้ทางจู่ๆก็ตกตะลึงเจียงเชนรู้สิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับระนาบกลางได้อย่างไร ในระนาบกลางหรือระนาบนับพันมีคนที่แข็งแกร่งอย่างเซิงเทียนซุนหรือไม่ทางจู่ๆถามด้วยความประหลาดใจ เจียงเชนส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่าเช่นเดียวกับผู้ปกครองของระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดก่อนหน้านี้มันเป็นตำนานอาจมีเพียงไม่กี่คนที่ก้าวเข้าสู่อาณาจักรนี้คุณรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ทางจู่ๆถามอย่างไรก็ตามเจียงเชนไม่ได้ตอบคำถามนี้ไปกันเถอะไปพบเหล่าสาวกจากสถาบันเทวระนาบกลางเจียงเฉินพูดแล้วเดินออกไปจากสถานที่นี้วินาทีต่อมามันก็ปรากฏขึ้นที่ประตูหนานเทียนของศาลสวรรค์แล้ว ทันทีที่เขาปรากฏตัวทางจู่ๆก็ติดตามเขาพ่อครับแม่เมื่อเห็นเจียงเชนและทางจู่ๆปรากฏตัวเจียงจิวเตียนก็วางอาวุธทันทีอืมเจียงเฉินนบยักหน้าเบาๆพี่ชายของเดตี้อะคาเดมี่มองดูเจียงเชนเขาตระหนักว่าเขาไม่สามารถมองผ่านระดับการฝึกฝนของเจียงเชนได้พี่อาวุโสลินซี่ใครคือพนะท่านของคุณ เจียงเชนมองไปที่ผู้ฝึกฝนที่ชื่อลินซี่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งปรมาจารย์แต่เขามีความทรงจำของชีวิตที่แล้วและเขายังได้ฝึกฝนร่างกายในอดีตการรับรู้ของเขาแย่มากเพียงแค่มองดูคุณจะรู้ได้ว่าระดับการฝึกฝนของสิ่งนี้ ป่าไม้สูงมากได้ก้าวเข้าสู่การปกครองของอาณาจักรทั้งห้าแล้ว เจียงเฉินเจียงเฉินพูดเบาๆในเมื่อเจ้ามาที่นี่เพื่อส่งคำเชิญจากนั้นนำพวกเขามาเจียงเฉินยื่นมือของเขาออกไป ไอ้หนูคำเชิญรับสมัครสาวกจากสถาบันเทพของข้าเป็นของที่เจ้าอยากได้หรือไม่ ก่อนที่หลินจือจะพูดจบศิษย์จากสถาบันเทพก็ลุกขึ้นยืนความสงบของเจียงเชนทำให้เขาอึดอัดมากหนวกหู เจียงเฉินเหลือบมองเขาและหายไปทันทีณที่แห่งนั้นและในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าชายผู้แข็งแกร่งผู้ครองอาณาจักรก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองเขาก็ถูกส่งตัวโดยเจียงเชนแล้วคุณ ในขณะนั้นสาวกหลายคนของเดตี้อะคาเดมี่โกรธและแสดงอาวุธของพวกเขา เจียงเฉินดูไม่แยแสและพูดว่านี่คือระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนเมื่อคุณมาถึงระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วคุณต้องปฏิบัติตามกฎของระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนถอยกลับลินซี่ตะโกน เสียงดังทันใดนั้นสาวกจำนวนมากก็ถอยกลับลินซี่ก้าวไปข้างหน้าและจ้องมองที่เจียงเชน ในขณะนี้ศิษย์ที่ถูกส่งตัวไปก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาถูกส่งตัวไปเพียงบินและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนที่เหลือไม่เป็นไรพี่ชายคนโตคุณต้องตัดสินใจแทนฉันศิษย์มองไปที่หลินจือ ลินซิเวอร์ยอมแพ้ส่งสัญญาณให้เขาไม่พูด ฉันไม่คาดคิดจริงๆว่าจะมีคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในเครื่องบินลำเล็กๆเช่นนี้ลินซี่มองไปที่เจียงเชนต้องการที่จะมองผ่านเขา แต่การฝึกฝนของเขาเพื่อควบคุมอาณาจักรทั้งห้าไม่สามารถมองเห็นผ่านการฝึกฝนของเจียงเชนดินแดน ทำไมเจ้าต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของข้า เจียงเฉินชำเลืองมองหลินจือและพูดอย่างเฉยเมยงั้นมาข้าจะดูว่าความแข็งแกร่งของเจ้าที่จะครองอาณาจักรทั้งห้านั้นมั่นคงหรือไม่ หลินจือไม่คาดคิดว่า เจียงเชนสามารถมองทะลุขอบเขตการเพาะปลูกของเขาได้ เขาลังเลเล็กน้อยและหลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็พูดด้วยรอยยิ้ม เราได้รับคำสั่งให้คัดเลือกสาวกที่มีความสามารถสำหรับ Deity Academy ไม่สร้างปัญหาไม่สร้างปัญหา หลังจากพูดลินซี่ก็ส่งการ์ดเชิญกล่าวว่า ไปที่ Deity Academy ตามคำเชิญและคุณสามารถเป็นศิษย์ของ Deity Academy ได้โดยตรง หนึ่งสำเนา เจียงเชนขมวดคิ้ว ทำไมไม่พอเหรอ หลินจือมองเขา แน่นอนมันไม่เพียงพอ ฉันมีอัจฉริยะมากมายในระนาบที่ไม่มีที่สิ้นสุด หนึ่งไม่พอและฉันไม่ต้องการมากเกินไปแค่ให้หมื่น เจียงเฉินพูดอย่างสบายสบาย ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาแม้แต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าของลินซี่ก็สั่นสะท้าน คุณคิดว่าสถาบันเทพของฉันอยู่ที่ไหน คุณสามารถเข้าไปได้หากต้องการและแบ่งปันเครื่องบินลำนี้ ซึ่งถือว่าคุณเคารพมากอยู่แล้ว หลินจือขมวดคิ้ว ส่วนแบ่งนั้นไม่เพียงพอ เจียงเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม นับตั้งแต่การมาถึงของ Deity Academy เขาก็มีความคิดบางอย่างในใจเช่นกัน นั่นคือการนำโรงไฟฟ้าบางส่วนจากเอนเลสไปยัง Deity Academy Deity Academy ยังเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของกองกำลังในระนาบกลาง แม้ว่าจะอยู่ในอันดับต้นๆของสิบอันดับแรก แต่ Deity Academy ก็เป็นกองกำลังที่เป็นกลางมันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลใหญ่และนิกายมากมาย พลังที่ไม่สิ้นสุดตอนนี้อ่อนแอมาก ดังนั้นเราต้องหาผู้สนับสนุนก่อน นอกจากนี้เขาต้องการเข้าถึงระดับพลังยุทธของชีวิตก่อนหน้านี้อีกครั้ง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในชีวิตที่แล้วเขาเป็นจุดสูงสุดของ ดับเบิลยู เทียนซุน ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าชั้นนำที่ห่างจากเชงเทียนซุนเพียงก้าวเดียว ถ้าเขาต้องการไปถึงจุดสูงสุดของ ดับเบิลยู เทียนซุนอีกครั้งเขาต้องการทรัพยากรการฝึกนับไม่ถ้วน ทรัพยากรการฝึกเหล่านี้ไม่มีที่สิ้นสุด เขาต้องไปที่ระนาบกลางและเขาไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ เขาต้องหาที่ซ่อน และการปฏิบัติ เทนจินอะคาเดมี่เป็นทางเลือกที่ดี ลินซี่มองอย่างลึกซึ้งที่เจียงเชนและกล่าวว่า หากสิ่งมีชีวิตอื่นๆในชั้นนี้ต้องการเข้าสู่ Deity Academy ของฉันพวกเขาสามารถไปที่ชั้นกลางด้วยตัวเองและมีส่วนร่วมในการประเมินตราบใดที่พวกเขาผ่านการประเมิน พวกเขายังมีสิทธิ์ที่จะเป็นสาวกของ Deity Academy ของฉันด้วยใช่ ตกลงเข้าใจแล้วโปรดกลับไปเจียงเฉินเลื่อนคำเชิญยอมแพ้เล็กน้อยและออกคำสั่งขับไล่แขกไปกันเถอะ ลินซี่ไม่พูดอะไรมากและตามคำสั่งเรือรบที่บินได้ก็จากไปอย่างรวดเร็วและในไม่ช้าก็แล่นออกจากจุดสิ้นสุดปรากฏอยู่ในโลกมืดพี่ชายคนโตเด็กนั่นมันบ้ามากทำไมคุณไม่สอนบทเรียนให้เขาล่ะ อัญญประกาศคู่ใช่แค่เครื่องบินลำเล็กๆก็บ้ามากแล้วหลังจากที่ได้เห็นสาวกของเราจาก Deity Academy สาวกของ Deity Academy ไม่พอใจอย่างมาก ลินซี่หายใจเข้าลึกๆและกล่าวว่าก่อนจากไปอาจารย์บอกว่าอย่าประมาทเครื่องบินใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินเล็กบางลำในระนาบเล็กๆบางลำมีความแข็งแกร่งที่แท้จริงซ่อนอยู่ฉันไม่สามารถมองทะลุเขาได้ และฉันก็สามารถไม่รู้สึกถึงอาณาจักรที่แท้จริงของเขาแต่เขาสามารถมองผ่านขอบเขตการเพาะปลูกของฉันได้อย่างรวดเร็วคุณรู้ไหมฉันได้ฝึกฝนเทคนิคลับในการซ่อนลมหายใจดังนั้นเขาจึงยังมองเห็นผ่านได้ นี่ก็เพียงพอที่จะแสดงว่าเขาไม่ ธรรมดาเขาแข็งแกร่งขนาดนั้นจริงหรือศิษย์คนหนึ่งถาม เมื่อผลักจูเกอร์นอตขึ้นไปในอากาศด้วยมือข้างเดียวความแข็งแกร่งของเขาอยู่เหนือจูเกอร์นอตอย่างน้อยสองระดับ และในระหว่างที่เขาโจมตีฉันไม่รู้สึกอะไรเลยพลังผันผวน ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่เขาใช้คือพลังทางกายภาพที่บริสุทธิ์แม้แต่พลังทางกายภาพก็ยังน่ากลัวมากระดับของการบ่มเพาะ หลินจือนึกไม่ออกอย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเจียงเชนไม่ได้ด้อยกว่าเขาและเหนือกว่าเขาด้วยซ้ำบางทีเขาอาจจะเป็นท้องฟ้าเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในระนาบเล็กๆลินซี่แสดงการคาดเดาของเขาเทียนซุนตัวน้อย เมื่อได้ยินสถานะนี้สาวกของ Deity Academy ทุกคนก็ต้องตกตะลึงอีกครั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์นอกประตูหนานเทียนสวรรค์เจียงเชนหยิบคำเชิญออกมาและอ่านมัน ทางจุๆยังโน้มตัวไปดูมันแต่ข้อความบนการ์ดเชิญนั้นลึกลับมากแม้ว่าเธอจะก้าวเข้าสู่ Domination Realm แล้วแต่เธอก็ยังไม่เข้าใจมันเขียนว่าอะไร Zhang Taichu อดไม่ได้ที่จะถาม เจียงเชนอธิบายว่าบัตรเชิญเทียบเท่ากับโทเค็นการยกเว้นหากคุณไปที่ Deity Academy ด้วยบัตรเชิญ คุณสามารถเป็นศิษย์ของ Deity Academy ได้โดยตรงในจดหมายเชิญวันที่ที่ Deity Academy คัดเลือกสาวก คือทำเครื่องหมายด้วยหลังจากที่เจียงเชนชำเลืองดูวันที่เขากอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจในใจของเขาฉันไม่ได้คาดหวังว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดนี้ ตั้งแต่ชีวิตสุดท้ายของเขาจนถึงปัจจุบันเวลาผ่านไปเนิ่นนานเขาไม่ไม่รู้สิเวลาผ่านไปเนิ่นนานหลายปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้นกับ Supreme Cloud Top ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ Supreme Cloud Top ที่เขาสร้างขึ้นและฉันก็ไม่รู้ว่าโครงสร้างปัจจุบันของ Supreme Cloud ระนาบกลาง เขาทั้งรอคอยและหวาดกลัวมันในเวลาเดียวกันรอคอยที่จะกลับสู่ระนาบกลางโดยเร็วที่สุด ฉันกลัวว่าตอนนี้ฉันยังอ่อนแอและฉันจะเผชิญหน้ากับศัตรูในอดีต ศัตรูของเขาในอดีตล้วนเป็นมหาอำนาจระดับแนวหน้าและหากมีใครออกมาพวกเขาทั้งหมดก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่กวาดล้างสถาบันเทียนเซิน แม้ว่า Deity Academy จะได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของกองกำลังในระนาบกลางแต่เป็นเพราะ Deity Academy ได้บ่มเพาะโรงไฟฟ้าชั้นนำนับไม่ถ้วนในประวัติศาสตร์อันยาวนาน แม้ว่า Powerhouse เหล่านี้จะออกจาก Deity Academy ตราบใดที่ Deity Academy ต้องเผชิญกับปัญหาโรงไฟฟ้าชั้นนำจะปรากฏขึ้น เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเหล่านี้ทำให้ Deity Academy กลายเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของกองกำลังในระนาบกลาง